ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้เป็นวันเสาร์ที่ 26 นะครับตุลาคม 67 มาดูเช้านี้นะครับมีหมอกลงนะครับแล้วก็มาดูต้นทุเรียนที่เป็นใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนก่อนจะเข้าสู่ใบเพนะครับ ด้วยสูตรปุ๋ยสูตร 12-3-3 ก็ใบยาวอยู่นะครับ ก็ใบยาว แล้วก็ยอดออกมาออกเฟื่อยนิดนึงนะครับ วันก่อน2 วันที่แล้วผมตัดยอดไปแล้ว ตัดยอดไปแล้วเพราะผมเล็งเห็นว่าการตัดยอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับพวกไม้พวกอยู่ข้างๆมัน คลุมไว้นะครับพอคลุมไว้มันจะสูงชะลูดนะครับมันจะมีปัญหาต่อ ในเรื่องของกิ่งพวกนี้ มันจะเล็กนะครับมันจะไม่อวบ2มันสูงแล้วเราจะ พอ3 ปี 4 ปีจะแต่งกิ่งหรือจะฉีดยาเนี่ยค่อนข้างมันสูงเกินไปนะครับมันแข่งเข้าหาแสงก็จำเป็นจะต้องตัดนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งพวกนี้ให้มันอวบขึ้นนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ <coughs> จะมาพูดคุยในเรื่องของ ธาตุโพแทสเซียมนะครับว่าเราเลือกสูตรปุ๋ยสูตรเสมอก็ดี633ก็ดี933ก็ดี1233ก็ดี2577ก็ดีธาตุโพแทสเซียมก็คือตัว K ตัวสุดท้ายนะครับ มัน มีผลต่อ อะไรกับพืชเรานะครับแล้วมันมีหน้าที่อะไรเราจำเป็นจะต้องเลือกสูตรปุ๋ยหรือตัวเลขตัว K เนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ธาตุโพแทสเซียมนะครับ ธาตุโพแทสเซียมนั้นมีบทบาทสำคัญในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์แสงในการสร้างโปรตีนนะครับย้ายแป้งและน้ำตาลนะครับก็คือเวลา ธาตุโพแทสเซียมนะครับมันสามารถเคลื่อนย้าย ธาตุอาหารต่างๆใน ลำต้นได้ในใบได้ในพืชได้นะครับก็คือ เวลา ธาตุโพแทสเซียมมาอยู่ที่ใบนะครับก็ย้ายน้ำตาลลงสู่กิ่งสู่ท้องกิ่งสู่ผลได้นั่นคือหน้าที่ของ โพแทสเซียมนะครับ ก็มีความจำเป็นสำหรับพืชตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับไปจนถึงมีผลผลิตนะครับมีความสำคัญต่ออย่างต่อเนื่อง ข้อที่2ครับกระตุ้นเอนไซม์เอนไซม์ก็หมายถึงว่า เอนไซม์เนี่ยมันมีหน้าที่ตั้ง60กว่าประเภท60กว่าชนิดนะครับแต่พอเข้าใจคำว่าเอนไซม์ก็คือ อย่างธาตุของโพแทสเซียมเนี่ยช่วยย่อยโปรตีนให้เป็นอะมิโนนะครับช่วยย่อยโปรตีนให้เป็นอะมิโนหรือช่วยย่อยที่เป็นให้แป้งเป็นน้ำตาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือเป็นการกระตุ้นนะครับการกระตุ้นการทำงานนะครับของระบบต่างๆของพืชนั่นเองนะครับข้อที่3ควบคุมการปิดปากใบนะครับเนี่ย ถ้าโพแทสเซียมนะครับมีหน้าที่ควบคุมการปิดปากใบนะครับ ปากใบจะอยู่ด้านหลังนี้ เขามีการควบคุม เช่นกรณีที่มีความร้อนเขาก็เปิดปากใบ เขาสั่งการว่ามันร้อนจำเป็นต้องคายน้ำนะ อย่างนี้เป็นต้น หรือมี ลดการคายน้ำนะครับ ลดการคายน้ำถ้าลมแรงๆ ถ้าคายน้ำมากเกินไปต้นพืชมันก็จะขาดน้ำ ธาตุโพแทสเซียมก็เข้าไปควบคุมให้ปิดปากใบแล้วก็ห่อใบ ถ้าแดดจ้ามากๆ แต่พอได้น้ำได้แสงที่พอเหมาะ เขาก็ให้เปิดปากใบ อย่างนี้เป็นหน้าที่ของ เหมือนกับยามปากใบนะครับ เหมือนยามปากใบเป็นหน้าที่ของธาตุโพแทสเซียมนะครับสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ควบคุมล่ะ ถ้าไม่ควบคุมในการเปิดหรือปิดปากใบนะครับ ถ้าเปิดตลอดนะครับ เปิดตลอดน้ำที่ดึงออก ดึงขึ้นจากรากนะครับ วิ่งเข้าสู่ตามท่อไซเลมนะครับ วิ่งมาวิ่งมามันก็จะมาออกปากใบนี้นะครับ ทั้งธาตุไฮโดรเจนออกไซด์ทั้ง ธาตุออกซิเจนนะครับ มันก็จะออกตลอดพอออกตลอดลำต้นก็จะขาดน้ำพอขาดน้ำใบอื่นๆ มันก็จะทำให้ใบกรอบใบไหม้นะครับ ใบเหลือง เพราะอาการขาดน้ำแล้วก็ใบห่อใบบิดใบงอ อย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมีส่งผลกระทบต่ออาการอื่นๆจะตามมา เพราะฉะนั้นสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการควบคุมการ ทั้งเปิดและปิดปากใบตามช่วงเวลาแสงแดดหรืออุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ ข้อถัดไปครับถ้าขาดล่ะ ถ้ากรณีถ้ามันขาดนะครับธาตุโพแทสเซียมเนี่ยมันจะเกิดที่ใบแก่ๆใบแก่ๆเนี่ยใบแก่ๆจัดอย่างนี้แหละครับ ใบท้ายสุดเนี่ยใบแก่ๆพวกนี้ใบที่มันเกิดมานานแล้วนะครับ แล้วขอบใบเนี่ย ครับขอบใบมันจะ ออกซีดๆนะครับ ออกซีดๆขอบใบ แล้วมันก็จะค่อยๆลามเข้าไปเหมือนเค็มปุ๋ยนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะเป็นไหม้นะครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยขาดนะครับ เพราะธาตุโพแทสเซียมมันก็ใช้จำนวนน้อยนะครับ พอๆกันกับธาตุฟอสฟอรัสนะครับ แต่พืชส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ค่อยขาด โดยเฉพาะที่เป็นพืชผล พืชผลเนี่ยเราใส่ธาตุ โพแทสเซียมเยอะอยู่แล้วนะครับ ตามปกติ อย่างกรณีที่ <coughs> สวนที่มีผลผลิตนะครับ เขาก็จะใส่ธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเยอะมันจึงไม่ค่อยเห็นปรากฏอาการนะครับ ที่สวนก็ไม่เกิดอาการ ยกเว้นพืชบางพืชที่เราไม่สนใจมัน หรือเป็นดินที่ขาดโพแทสเซียมอยู่แล้ว มันจะออกอาการ เดี๋ยวผมจะมีภาพหนึ่งนะครับที่ดึง คือมันเป็นมะม่วงนะครับ พอจะเป็นตัวอย่าง พอให้เห็นเป็นลักษณะอาการว่าอ๋อขาดธาตุโพแทสเซียมมีอาการแบบนี้อย่างนี้เป็นต้น แต่จริงๆในสวนทุเรียนจะไม่มีนะครับ ใบพืชอื่นๆก็ไม่มีนะครับเนี่ยพวกขนุนก็ไม่มีน้อยหน่า ฝรั่งไม่มีนะครับ แม้แต่ เขาเรียกว่ามะยงชิดเนี่ยก็ไม่มีผมสังเกตแล้วว่าจะถ่ายพอเป็นตัวอย่างไม่มีนะครับก็จะไม่มีครับถัดไปครับถ้าขาดละ ถ้าขาดช่วงที่มีผลผลิตอะ ผลผลิตมันจะเล็กลงนะครับลูกมันจะเล็กนะครับคือลูกทุเรียนหรือลูกผล อย่างมะยงชิดเนี่ยลูกมันก็จะเล็กถ้าขาดนะครับถ้าขาดแรงๆใบมันจึงจะไหม้นะครับแต่ถ้ามันมีจำนวนน้อยหรือมันไม่เพียงพอเนี่ยผลมันจะเล็กครับผลมันจะเล็กคล้ายๆกับ ขาดธาตุไนโตรเจนนะครับผลเล็กก็เช่นกัน แต่ที่สำคัญมันต่างตรงไหนมันต่างตรงที่รสชาติมันไม่ค่อยดีนะครับคุณภาพของรสชาติไม่ค่อยดีมันไม่หวานนะครับมันไม่หวาน เขาจึงเรียกธาตุโพแทสเซียมนะครับสมัยคนโบราณเรียกว่า ปุ๋ยหวานนะครับปุ๋ยหวานก็คือตัว K ตัวสุดท้ายมันสูงนะครับเขาจึงซื้อปุ๋ยหวานอย่างเงี้ยคนที่ขายปุ๋ยเขาจะรู้เรื่องเลยนะครับเพราะเขามีประสบการณ์เขาก็เอาไปใส่ตอนที่มันมีดอก หรือมีผลเล็กๆนะครับใส่ไปสักครั้งสองครั้งนะครับแล้วทำให้รสหวาน เพื่อนสมาชิกนึกภาพออกไหมบางทีคนที่ดูแลสวนนะครับที่ไม่ใช่มืออาชีพแล้วเอาทุเรียนมาขายริมทางผมเจอนะครับพอเจอพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยพอเอาทุเรียนสุกมันสุกนะครับแต่ออกสุกสีซีดๆนะครับสีซีดๆเหลืองก็ไม่เหลืองมากขาวก็ไม่ขาวมากมันสีมันไม่ใช่สีสายพันธุ์ของทุเรียนหมอนทองนะครับผมเคยเจอโลละ200ผมซื้อมานะครับ <coughs> พอกินแล้วมันจืดครับมันไม่หวานนะครับนั่นคือเป็นในเรื่องของผู้ดูแลสวนเขาไม่เข้าใจในเรื่องสูตรปุ๋ยเขาไม่เข้าใจในเรื่องจังหวะการใส่ นะครับมันก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาจืด ผมก็เลยถ้าถามก่อนนะครับว่าทุเรียนเอามาจากไหนหรือดูเนื้อมันก่อนนะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ดูเนื้อมันก็ไม่รู้รสชาติหรอกครับแต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือถ้ามันสีขาวซีดก็ไม่ซื้อนะครับจะไม่ซื้อยังไงมันก็ขาดธาตุ กำมะถันแล้วก็ขาดธาตุโพแทสเซียมดูออกเลยนะครับแต่ถ้าสีเข้มสีเหลืองอลาม พอจับดูแล้วก็ เขาเรียกว่านุ่ม ข้างในแล้วก็กรอบข้างนอกนะครับ เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในถ้าอย่างนี้ก็โอเค <coughs> ถ้ากินแล้วหวานนั้นแสดงว่าสวนนั้นมืออาชีพนะครับมืออาชีพแต่ถ้า คือปลูกไว้สัก 4-5 ต้นแล้วได้ผลผลิตแล้วเอามาขายแล้วก็ไม่เข้าใจในเรื่องการใส่สูตรปุ๋ยมีปัญหาแน่นอนครับรสจะจืดนะครับ เพื่อนสมาชิกเคยเห็นลองกองไหม ลามไปถึงลองกองลองกองไม่รู้จังหวัดไหนซื้อมากินแล้วเปรี้ยวจี๊ดนี่คือขาดธาตุปุ๋ยหวานนะครับขาดโพแทสเซียมตอนที่มีลูกอ่อนหรือตอนเขาไม่ใส่ปุ๋ยนั่นเองหรือใส่ก็ใส่สูตรต่ำๆนะครับมันไม่เพียงพอนะครับมันไม่เพียงพอหรืออาจจะปล่อยเลยตามธรรมชาติมันก็เลยรสชาติมันไม่ใช่ครับ จริงๆความเปรี้ยวมันจะต้องเป็น <coughs> ขอไป จริงๆความเปรี้ยวมันต้องเป็นลางสาดนะครับแต่ลองกองมันต้องหวานนะครับแต่อันนี้ลองกองเปรี้ยวมันผิดหลักนะครับแสดงว่าเจ้าของสวนนะครับดูแลไม่เป็นนะครับใส่ปุ๋ยไม่ถูกสูตรนะครับหรือเป็นฝรั่งอย่างนี้เป็นต้น ถ้าฝรั่งเปรี้ยวนะครับอมเปรี้ยวอมหวานนี่ก็แสดงว่าผิดแล้ว อย่างไม่ว่าจะเป็นคือมันเป็นตามสายพันธุ์เราจะรู้นะครับสายพันธุ์ไหนเราเคยกินหวานเราก็จะรู้แต่ถ้าสายพันธุ์บางสายพันธุ์มันก็จะอมเปรี้ยวตามสายพันธุ์เขานะครับ อย่างแตงโมก็เหมือนกันบางทีกินแตงโมบางลูกนะครับมันออกจืดๆนะครับไม่หวานที่เราบ่นกันโอ้ไม่หวานเลยอะไรนั่นแหละครับขาดโพแทสเซียมครับ คนที่ปลูกเขาไม่เข้าใจสูตรปุ๋ยเขาซื้อสูตรปุ๋ยมาไม่ถูกหรือไม่ใส่เลยอาจจะประหยัดปุ๋ยอะไรประมาณนั้นนะครับมันจึงไม่หวานนั่นคือข้อเสียนะครับในเรื่องของการขาดธาตุโพแทสเซียม ข้อถัดไปครับ ผลผลิตและคุณภาพต่ำลงนะครับก็คือรสชาติสีสันหรือผล มันออกมาไม่ตรงกับสายพันธุ์นะครับ แล้วก็พอกินไปแล้วมันไม่อร่อยนะครับภาพรวมมันไม่อร่อยคุณภาพต่ำนะครับคุณจีนที่เขาซื้อไปเขาบอกว่าคุณภาพต่ำนะครับที่เขาใช้คำว่าคุณภาพต่ำนั่นแหละครับ ผลก็เล็ก คุณภาพต่ำจริงๆมันควรจะเป็นลูกใหญ่อย่างนี้เป็นต้นอย่างมะยงชิดเนี่ยจริงๆเนี่ยลูกมันจะต้องเท่าไข่ไก่อย่างเงี้ยแต่พอออกมามันเท่ากับ ลางสาดอย่างนี้นะครับลูกมันเล็กอย่างนี้เขาเรียกว่าผลผลิตคุณภาพไม่ได้พอกินไปแล้วก็ยังอมเปรี้ยวอีกอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ไม่ผ่านเขาเรียกว่าคุณภาพต่ำนะครับก็คืออยู่ที่ผู้ดูแลสวนครับอยู่ที่คนดูแลถ้าคนดูแลเข้าใจในเรื่องสูตรปุ๋ยพวกนี้จะไม่มีปัญหาในเรื่อง รสชาตินะครับไม่มีปัญหารับประกันได้เลยไม่มีปัญหานะครับ วิธีการแก้ไขล่ะ วิธีการแก้ไขในเรื่องของ ช่วงที่มีผลผลิตตั้งแต่มีดอกเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงดอกแล้วก็มีผลเล็กๆนะครับแล้วก็ยันจนเกือบจะ ถึงการเก็บเกี่ยวก็เลือกสูตรปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ยให้มันตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับเช่น8 24 24อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีหลายสูตรครับหรือ0 0 5 2 34อันนี้กดใบนะครับแต่มันมีสูตรปุ๋ยเยอะแยะนะครับที่ตัว K ตัวท้ายสุดนะครับที่มันสูงนะครับตัวท้ายสูง ช่วงที่มีผลผลิตนะครับใส่ช่วงที่มีผลผลิตย้ำนะครับช่วงที่มีใบอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่ไปเลือกตัวกลางท้ายสูงนะครับตัวกลางก็ไม่ต้องสูงตัวท้ายก็ไม่ต้องสูงเพราะมันเป็นทุเรียนเล็กนะครับเพราะเขาต้องการธาตุพวกนี้น้อยนะครับเอาไนโตรเจนเนี่ยอย่างที่ผมใส่12 3 3เห็นไหมครับ พอ12 3 3นี่โค้งเลยนะครับ12 3 3นี่ก็ค่อนข้างใบยาวนะครับ มันก็จะ12 3 3ก็ใบพวกกิ่งพวกนี้มันจะยาวขึ้นนะครับเฟื่อยๆออกเฟื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับ แต่ต้นนี้ไม่เฟื้อยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหนามดำหรือเปล่า หนามดำ ประมาณนี้ หลังจากเลือกสูตรปุ๋ยแล้วนะครับ ถัดไปเป็นอะไรครับ ถ้าใส่ทางดินนะครับ คาดว่ามันน่าจะไม่เพียงพอตอนที่มีผลผลิตหรือมีลูก หรือมีตอนลูกขนาดกลางๆนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ในการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ฉีดปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดช่วยทางใบนะครับ ฉีดใส่นะครับ ฉีดใส่ใบนะครับ ฉีดใส่ใบ หรือบางทีเราก็ผสมแคลเซียม โบรอนนะครับ อาหารรองเสริมใส่ปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูงนะครับ ฉีดเข้าที่ผลเลยนะครับ ให้มันซึมเข้าไปพร้อมกับแคลเซียมโบรอนนะครับ แต่ฉีดใส่ใบด้วยนั่นแหละนะครับ แต่ใบถ้าเขาได้ธาตุโพแทสเซียมนะครับ เขาก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายลงสู่กิ่งสู่ผลสู่อะไรได้ สู่ดอกได้ เพราะมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราใส่ทางดินธาตุ ที่เป็นโพแทสเซียมสูงเนี่ย พอประมาณสัก 5 วันนะครับ รากเขาก็ดูดซับธาตุอาหารโพแทสเซียมขึ้นสู่ ลำต้นนะครับ แล้วเขาก็วิ่งตามท่ออาหารนะครับ ท่อโฟลเอมนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งเข้าสู่ท้องกิ่งแล้วก็สู่ ผลผลิตได้โดยง่ายนะครับ ก็ เขาได้จำนวนมากนะครับ มากกว่าที่ฉีดใส่ใบนะครับ แต่การฉีดใส่ใบใส่ผลก็ช่วยอีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้มันขาดแล้วก็เพื่อเสริมรสชาติให้มันหวาน ก็ประมาณนี้นั่นคือบทบาทหน้าที่ของธาตุโพแทสเซียม มีประโยชน์เยอะนะครับ มีประโยชน์เยอะขาดไม่ได้นะครับ ถ้ากรณีขาดล่ะเราเลือกถ้าเลือกสูตรปุ๋ยไม่เป็นก็คืออย่างสมมุติเราไปเลือกสูตร 15-0-0 อย่างเงี้ย บางทีถ้าใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะขาดโพแทสเซียมนะครับ เพราะว่า 15-0-0 มันไม่มีโพแทสเซียม มันไม่มีฟอสฟอรัส แต่จริงๆฟอสฟอรัสมันอยู่ในดินเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่มันอาจจะขาดปุ๋ยหวานนะครับ ถ้ามีผลผลิตก็ไม่ควร ใส่ บ่อยหรือใส่ ยาวๆนานๆนะครับ 15-0-0 เพราะมันเป็นธาตุไนโตรเจน แล้วก็ธาตุแคลเซียม มันมีแค่2ธาตุเท่านั้นเองที่อยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่สลับอาจจะ 15-0-0 บวกสูตรเสมออย่างนี้เป็นต้น หรือ 15-0-0 บวกตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ ใส่พร้อมกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในช่วงที่มีผลผลิตนะครับ ก็จะเสริมเติมทั้งแคลเซียมด้วยนะครับ เสริมเติมทั้งธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะ มาเล่าในเรื่องของแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของประโยชน์ของธาตุโพแทสเซียม และวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเขา แล้วก็ที่มันเกิดประโยชน์สำหรับทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ